สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็มีเวลาอยู่นิดหน่อยนะครับก็โทรหาน้องสันนะครับเฮ้ยว่างกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราออกไปหาตกปลากลางคืนกันดูไหมสักครึ่งคืนนะครับก็ไม่ดึกมากนะครับซึ่งตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วนะครับกว่าจะขนของกว่าจะจัดของกว่าจะอะไรเสร็จสับนี่ก็เนี่ยทุ่มนึงแล้วล่ะถึงได้ออกมาตรงนี้กันนะครับก็ จุดประสงค์หลักจริงๆนะครับคือวันนี้อยากจะออกมาตกปลาดุกกลางคืนนะครับอยากไปทำคลิปตกปลาดุกกลางคืนให้เพื่อนๆดูแต่ว่าตอนนี้น้ำมันยังไม่ได้นะครับน้ำมันยังลงไม่สุดอ่ะยังไม่จัดคือน้ำมันยังไม่ได้พูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นช่วงเวลาตรงนี้ระหว่างที่เรารอน้ำเนี่ยประมาณสัก2ชั่วโมงไม่น่าเกินเนี่ยนะคิดว่านะใช่ไหมสัน2ชั่วโมงเนาะ
ประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงได้นะ
ใช่
ลืมสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับก็มีเตอร์สันกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้คู่หูคู่ฮานะสองคนเรา
ใช่
นะครับก็เดี๋ยวระหว่างรอน้ำ2ชั่วโมงเนี่ยก็เลยบอกน้องเดี๋ยวพาพี่ไปลองตกกุ้งเล่นๆดูก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าที่นี่สามโคกเนี่ยหมายตกกุ้งค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เรือตกกุ้งก็เยอะด้วยนะครับแต่ว่าช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเมื่อกี้เจอเรือตกกุ้งเขาก็บ่นๆอยู่ว่าไม่ค่อยจับนะครับไม่เป็นไรนะครับเราก็แค่มาตกค่าเวลาเอางี้ดีกว่า
เราจะจุดตกแค่จังหวะตรงที่ผมต่อที่ผมงงที่ผมรู้
แต่เนี่ยเราเนี่ยก่อนจะถ่ายนะผมเห็นแล้วนะ เยอะมากเนี่ยขึ้น 2-3 ทีแล้วนะไม่ใช่กุ้งนะปลากาย <laughs> เดี๋ยวเจอการปลากายเดี๋ยวมีคลิปปลากายให้ดูด้วยผมบอกเลยเดี๋ยวผมต้องมาอีกนะสันนะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องปลากายนะ
เดี๋ยวต้องมาตกปลาย
อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเรามีเวลาน้อยก็เดี๋ยวเราลองตกกุ้งกันดีกว่านะครับจะได้ มาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ
นี่เหยื่อตกกุ้งนี่ขโมยจาก อะไรใช่ไหมเครื่องในไก่ปลาดุก
<laughs> ใช่เหยื่อตกกุ้งวันนี้ก็เอาเครื่องในไก่ที่จะไปตกปลาดุกกันแหละครับมาใช้นะครับก็โอเคนะครับก่อนจะรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะ เครื่องในไก่ผมซื้อมาครึ่งกิโลนะครับเมื่อกี้แวะตรงตลาดปากทางสามโคกนะบ้านตลาดนัดบ้านน้องเขานั่นแหละนะครับก็ เครื่องในไก่มันจะมีทั้งพวกตับกลืนหัวใจอะไรพวกนี้ใช่ไหมผมก็เอาเฉพาะหัวใจมาใช้ตกกุ้งนะครับเพราะว่ามันส่วนอื่นมันใช้ไม่ได้แหละนะครับก็เนี่ยเอาที่เหลือไว้เดี๋ยวไปตกปลาดุกนะ
ใช่ใช่
โอเคอ่ะกินมาก่อนแล้วก็หัวใจนี่ผมเด็ดมาละจริงๆเนี่ยใช้แค่อันสองอันเพราะเราตกไม่กี่ชั่วโมงนะอันสองอันแล้วก็มาแล่เนี่ยผมก็แล่ไว้บ้างละนะครับแล่ไว้พักหนึ่งแล้วล่ะประมาณนี้นะครับมันอาจจะมืดหน่อยนะไม่เป็นไรนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาตามชมกันดูว่า หัวใจไก่ ตกกุ้ง แม่น้ำเจ้าพระยา สามโคก มีตัววะสัน
ก็น่าจะพอมีอาจจะเป็นผิดคิวปลาดุก
น่ะ พี่คิวไปดู <laughs> วันนี้ตกนะไม่งมนะบอกก่อนนะ
ปลาดุกมันเยอะครับปลาดุกเยอะ ใช่ตกครับ
เดี๋ยวจะมาเข้าใจผิดว่าหาผมงมกันอีกนะไม่งมนะครับผมตกนะครับ
โอ้หนาวหนาว
น้ำอากาศโหตอนนี้น่าจะประมาณสัก25องศาเหมือนเปิดแอร์อยู่บ้านเลยหนาวมากนะจนนี้ปลายเดือนกุมภาปลายเดือนธันวาเพื่อนๆนึกดูแล้วกันนะ20กว่าๆครับก็อุณหภูมิก็20กว่าๆเหมือนกันแหละนะครับค่อนข้างหนาวอ่ะโอเคไม่ใช่เป็นการเสียเวลาลุยเลยดีกว่าวันนี้ผมเตรียมคันตกกุ้งมา
อันตราย
เตรียมมาเบาๆนะ4คัน <laughs> 4 คัน
ใช่เดี๋ยวคันตกกุ้งพรุ่งนี้ก็จะดัดแปลงไปหมดแล้ว
นะครับก็
ตกปลาดุก
ตกปลาดุกต่อไงมันใช้ได้ไงนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลุยเลยดีกว่าโอเคครับผมตามชม
ไม่ต้องตีไกล แล้วก็ตรงหัวท้ายเนี่ย ประมาณตรงนี้ ประมาณตรงนี้จะเป็นต่อ
เหรอ
ปลาปะ ปลาได้
ปลา ไม่อยู่ด้วย อ่ะโอเคนะเพื่อนๆก็ลงเบ็ดชุดแรกไปเลยครับไม่ได้ตกกุ้งนานเลยนะ ปลายคันกระดุก ตกกระจายยกวัดเลยนะครับลืม นี่ก็ตกปลาอยู่นะครับก็เป็นปลาตอดนะครับเลยไม่ได้ตัวนะครับก็ไม่เป็นไรสนุกดีนะครับ
ติดปลาม้าไปแล้ว
ปลาม้า
ติดปลาม้า
ใช่แล้วใช่แล้วติดหวดปลาม้านะช่วงนี้ช่วงหลังนี้เราปลาม้ากันเยอะนะ หน้านี้ปลาม้ากินดีจริงๆนี่ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะใครสนใจนะติดต่อมิสเตอร์สันเอาเลยนะผมบอกเลย นะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราตามกุ้งดูก่อน
พี่กุ้งลาก
พาสายเดินเหรอ
ใช่มันค่อยๆเดิน ตึงแล้ว
อยู่แล้ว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 
เอา อยู่ครับ เฮ้ย เอา
โอ้ย
ไอ้นั่นกุ้งเหลือง
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ ค่อย
ว้าว
เฮ้ย
อุ้ยท่านผู้ชมดูตัวนี่เป็นไงดูดูดูอุ้ยสุดยอดสุดยอดนี่ดูดูเป็นไง นี่ไง ดูดิกินเต็มปากเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่เพื่อนๆดูนะเห็นไหม กินเต็มปากเลยกินนางลอยเว้ย ตีตะกั่ว3 คันไม่กินกินนางลอยตังลอยตีคันเดียวเองนะครับผมก็โอเค สุดยอดเลย
คันกลางตอดพี่คันกลางตอ
ต่ออีกเหรอ
ดตีคันกลาง
เฮ้ยถ้ามันกินอย่างนี้กูไม่ไปตกปลาดุกกันนะ นี่ตั้งใจมาตกปลาดุกกันเนี่ย กินดู
ได้
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาคันกลางก่อนคันกลางก่อน
ไม่อยู่ ไม่เป็นไรอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็1ตัวมาแล้วนะครับในวันที่กุ้งที่คิดว่าค่อนข้างจะหายากก็เราก็หาได้นะไม่น่าเชื่อนะมากับมิสเตอร์สันนะ สุดยอด
หมายตรงนี้มันกำ
นี่เป็นไงเป็นไง โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ลงเบ็ดไปทั้งหมด4คันนะประมาณนี้กับบรรยากาศตอนประมาณน่าจะ2 ทุ่มได้แล้วล่ะนะครับนั่งกันอยู่เกือบชั่วโมงเลยนะกว่าจะได้ตัวแรก ถือว่านานพอสมควรนะเพราะว่ากุ้งมันหายากในช่วงนี้แต่ก็ยังได้รอดตัวอยู่ นะครับบรรยากาศวิวที่เรามาตกใหม่ก็เป็นประมาณนี้นะแถวเรือสามโคกเนี่ยนะครับก็มาจอดเราแถว หน้าบ้านคนนี่แหละ นะครับนั่นก็อย่าไปเสียงดังมากนะครับตกได้ไม่เป็นไรชาวบ้านเขาไม่ห่วงนะครับผม ประมาณนี้บรรยากาศดีมากๆอันนี้ผมบอกเลยบรรยากาศดีมากๆดู เงียบอ่ะ ถ้าเป็นบ้านเราในป่านี้นี่ นะ ที่นี่2 ทุ่มนี่เงียบอย่างกับบ้านเราตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้ เอาเกิดอะไรขึ้นสัน
หัวยุบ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 เลยพี่
ปลากินเหรอ
ใช่ไม่อยู่
พี่ก็ไม่ได้เปิดกล้องรันมาด้วยเมื่อกี้นะ เข้าต่อไปแล้ว
เข้าตาไปแล้ว
เสียดายเสียดายค่อยๆดึง เดี๋ยวพี่ถือให้มา โหดึงมาด้วยต่ออะไรวะ
เบน
กระเบนนะ วะ มีดีดีด้วยดึงขาดเลย กระเบนก็ไม่เอาอยู่ดีเสียเวลาสู้ ขาดไหม
ขาดหมดยกชุดเลย
มายกชุดเลยโอ้โหบ้านพร้อมที่ดินเรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวตามชมต่อ
เฮ้ยอยู่
เฮ้ยอยู่ เว้ยอยู่ โอ้ยสู้
ดูด้วยเหรอ
ด้วยแต่ว่าสู้ไม่เหมือนกุ้งเลย ฟ้าบอกว่า
ขอชมหน้าหน่อย
ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงใจเย็น โอ้โห
โอ้
ว่าแล้วชัดแล้ว
การลง
ว่าแล้ว โอ้โหมีเสียง ขยงอีกนะครับท่านผู้ชม เหมือนเดิม5 ตัวพอแกง เอาแล้วไม่ใช่ไม่เอา ร้องอีก โอเคนะครับเพื่อนๆก็หลังจากนั่งมาอีกประมาณสักรวมๆครึ่งชั่วโมงเลยนะ นานมากนะ กุ้งไม่กินเลยนะครับได้มาตัวเดียวแล้วก็รู้สึกจะมีแต่ปลาที่มากวนนะครับก็คอยตอดกัน ขนาดใช้หัวใจไก่นะปลายังกวนเลยนะครับถ้าเป็นกุ้งฝอยก็ว่าไปอย่างนี่หัวใจไก่ ยังจะมาแย่งกินเหยื่ออีกนะครับก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวสักแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวผมขอสัก5 นาทีแล้วมันถ้ามันไม่สถานการณ์ไม่ดีขึ้นก็ย้ายครับไม่ซีเรียสนะครับผมโอเคเดี๋ยวตามชมต่อ เนี่ยปลามันจะต่ออย่างเงี้ย เนี่ยเพื่อนๆดูนะปลามันจะต่ออย่างเงี้ย ไม่อยู่เว้ย ปลามันตอด
พี่ต้นกระตุกใหญ่เลยเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะ
โดนแล้วนะ บาลู
เฮ้ยทำไมเบาอ่ะ
โอ้
หลุดเหรอ ไม่หลุดแต่ว่า กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ว่าแล้ว
เปลี่ยนไม้ใหม่กินเลย
<laughs> ย้ายหมายใหม่มาตีไม้แรกโดนเลยครับท่านผู้ชม หนวดเฟิร์มมาเลยนี่กุ้งผมเป็นไง
ไอพี่ต้นกินแล้ว
กินเยอะเหรอ
นู่นไงคันนู้นอ่ะคันส้มอ่ะ
คัน ไหนคันนี้เหรอ
นั่นแหละ
อืม
งอเลย
อ๋อจริงจริงด้วยจริงด้วย
มันมาเป็นฝูงว่ะ
คันนี้วางไว้ก่อนนะ
วางวาง
เฮ้ย
อุ้ย
กินจริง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 กระตุกขึ้นเลย
กุ้งป่ะ
ไม่ใช่ไม่น่าใช่เราดูแล้ว ว่าเปลี่ยนคอนเทนต์มาตกปลาขยงอยู่ <laughs> ยังไม่มีคอนเทนต์ปลาขยงเลยนะเดี๋ยวทำให้แล้วกัน เนาะปลาขยงผัดพริกแกงนะถามนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยววันนี้ลองเช็คหมายกุ้งดูก่อนนะครับเพราะว่า พาน้องมาเช็คหมายดูด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับ test เรือ test หมาย test อะไรอยู่ตอนนี้ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆถ้าติดตามผมอยู่ก็จะรู้นะ ช่วงนี้ลงกระสันบ่อยเพราะว่าเราไล่เช็คหมายหาหลุมปลาหลุมกุ้งเช็คเหยื่อเช็ค หมายเช็คอะไรแหละสารพัดแหละนะครับก็คือมา test ให้เพื่อนๆก่อนเพื่อความมั่นใจของพวกเรานั่นเองนะครับผม ลืมปลดปลาเลยพูดโม้เพลิน อ่ะนะครับ โอเคนะครับไม่ใช่เป้าหมายเรานะครับก็เมื่อกี้บอกว่า5ตัวพอแกงใช่ไหมบอกว่าจะเอาจริงๆก็ไม่ได้เอาหรอกครับเดี๋ยวปล่อยนะเพราะว่า เราได้กุ้งแล้วตัวหนึ่งพอแล้วเหลือเฟือ กุ้งตัวเดียวก็โอเคแล้วโอ้แต่ถ้าไม่ได้อีกตัวก็ดีนะ ใครไม่อยากได้บ้างกับกุ้งแม่น้ำอ่ะใช่ป่ะอ่ะปล่อยนะครับผม กินนะคันกระดกไปเชียวเยอะมากเลยเล่นของเหม็นอีกนะ
เอาของนายนะดิไม่กิน
โดนอีกแล้วโอ้โหปลา กูว่าเจอหลุมแล้วมั้งเนี่ยสงสัย กินคันกระตุกเลยอ่ะ นั่นดู
อยู่
เอาท่านผู้ชมครับ
อยู่ เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าต่อ เจอหลุมแล้วนะครับผมบอกเลย ปลาขยง ตีไปกินตีไปกินเลย
ดูว่า ดึง
ไม่เป็นไรปล่อยไว้ปล่อยไว้เดี๋ยวถ้ามันอยู่เดี๋ยวมันดิ้นหลุดเองปล่อยไว้ก่อน บันเทิงนะครับท่านผู้ชมงานนี้ ไม่แต่โดยธรรมชาติปลาขยงมันก็อยู่ตาม
ต่อ
ซอกหรือตามตอตามอะไรอยู่แล้วนะ
ใช่
เพราะงั้นถ้ามีปลาขยงก็เราก็มีโอกาส
กุ้งก็อยู่ตามต่อ
ได้กุ้งเหมือนกันนะ กินที 2-3 คำติดๆเลย นั่นๆดูท่านผู้ชมดูนะดูเนี่ยซอยยิกขนาดนี้เลยนะ กลัวไม่รอดอย่างเงี้ย มันไส้
5 ตัวโลไอ้5 ตัวพันปี
ห้าตัวพอแกง
นะตัวแกง อร่อยนะทำไปเล่นไป
เนี่ยพอไม่เอาสึกได้เยอะเนี่ยไป ดูดิ กูเจอหลุมมาแล้วเนี่ย <laughs> ลองแล้ว จำหลุมมันแล้วสันเดี๋ยวเรามาล่ากัน วันนี้ปล่อยไปก่อนวันนี้ไม่ใช่วันของเขา
เฮ้ยปลาอีกแล้วใหญ่เลย
ตกใจอะไรเรา
ใจเลย เนี่ยปลาเวททางฟ้าเนี่ยกระตกยิบเลย อ๋อ
พาเข้าแหลงถูก
ย้ายตรงนู้นมาเจอตรงนี้
ดูตาหนีไม่รู้มาเจอตรงนี้แล้วถูกแหลงกันตรงนี้นะเยอะกว่าเดิมอีก
เยอะกว่าเดิมอีก
สัน
ใช่ใช่ใช่ก้าวข้างนี้ก้าวพี่ค่อยค่อยพี่ โอ้โห
โอ้ ยอ
เอาแล้วอย่างนี้ชัวร์
ยู่เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จริง ไอ้กระชอนไม่มี
โอ้ย
ยกพวดนะไม่หลุด ยกพวดนะ
ไม่ยกแล้วจับเลยดีกว่า
จับเลยจับเลยจับเลย
จับ ว้า
ว้าว
ย
เหลืองว่าเหลือง โอ้ยร้องนี่
สุดยอดสุดยอด
ระวังนี่พี่ระวังนี่ ไอ้ยก โอ้เนี่ยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
ควาน
โอ้ย้
ยเต็มหน้าอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูนี่ดูโอ้ย
เนี่ยหนีบโคตรเจ็บอะไอเนี่ย
สองทีเลยนี่เป็นไงเป็นไงสันนี่เป็นไงไง
สุดยอดสุดยอดยอดกล้ามเหลืองด้วยกล้ามเหลือง
สุดยอดโอ้หมายมิสเตอร์สันนะครับสุดยอดมากเลยครับโอ้ย
ลองเอาไปคันเบ็ดให้มันหนีบให้มันหนีบมัน
จะดีเหรอ
หนีบหมดอะหนีบแรง
ไม่เอาเจ็บ
ระวังนะพี่ต้องจับกล้ามก่อน
นะครับประมาณนี้ประมาณนี้อยากให้ดูให้ชัดดูให้ชัด
จับกล้ามก่อน
ฟ้าบนี่ นี่เป็นไง กุ้งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ หลังจากที่ขยงมันกวนๆอยู่มาสักพักนะแล้วมันหายไปอยู่ๆก็หายไปเลยนะเงียบกิ๊บเลยนะสันนะหายไปเลยนะ
ใช่
เนี่ยไม่กินแล้วนะขยง นะครับแล้วก็เราก็มาโดนเจ้าตัวนี้ <laughs> ตื่นเต้นมากโห ไม่เจอกุ้งแม่น้ำไซส์นี้มานานมากนะ
นานเอาเรื่องพี่
ดู
เป่าไปชั่วโมงกว่า
สุดยอดเลยครับใช่แล้วตรงนี้ก็เฝ้าไปชั่วโมงอะนะชั่วโมงกว่านะ
ชั่วโมง กว่า
โชคดีที่เราไม่รีบนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตกปลาดุกกันต่อนะครับก็เลย กูไม่ตกปลาดุกนะ
ตัวละชั่วโมงถ้าตัวละชั่วโมงได้ไซส์นี้ทุกตัวโอเค
ตกกุ้งดีกว่า ตกกุ้งอยู่รู้แล้วนะ
ใช่ อย่างว่าเราไม่ได้ควานหาตอแต่เราอยู่จุดหนึ่งเราอยู่นานหน่อยถ้าเป็นเรือตะกุ้งอื่นป่านนี้ไปที่อื่นแล้ว
ครับอ่ะ เขาย้ายบ่อยไงเราขี้เกียจย้ายเรื่องของเรื่องไง
ใช่ เรือเราใหญ่
เรือเราใหญ่แล้วย้ายยากเราก็เลยไม่ได้ย้ายบ่อยนะจริงๆพูดถึงถ้าขยันย้ายอาจจะได้มากกว่านี้นะ
ได้วันนี้ใช่เขาจะไปตามตอนเดี๋ยวนี้
นะ ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวกุ้งตายเอาไว้ขังไว้กัน2 หน่วยแล้วครับผม สุดยอด อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมก็สมควรแก่เวลาละเรานั่งตกกันก็เกือบ3 ชั่วโมงเหมือนกันนะ
ใช่
ทำไปเล่นไปนะนั่งไปเพลินๆแป๊บเดียวเกือบ3 ชั่วโมงเหมือนกันแล้วเห็นพอดีว่าน้ำมันเริ่มอ่อนแล้วเดี๋ยวจะต้องเข้าหมายปลาดุกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอันว่าหมดเวลาแต่ถือว่าเป็นการฆ่าเวลาที่คุ้มค่ามากๆเพราะว่า นี่ เอือ <laughs> สองตัว ไม่น่าเชื่อนะ2 ตัว นะครับ3 ชั่วโมงน่ะหล่นอย่างเงี้ยพอเหอะเดี๋ยวมันตาย3 ชั่วโมงได้2 ตัวถือว่าแบบผมก็ว่าโอเคนะเพราะว่าบางทีเรือตกกุ้งออกกลางคืนนะใช่ไหมสายกลางคืนก็ได้ตัว2 ตัวก็มีเหมือนกันนะทั้งคืนเนี่ยเข้าไปกันนะ
ใช่ ส่วนมากเรือพวกนี้จะเฝ้าตามตอหาตอแล้วเฝ้าเหมือนเราเนี่ยตรงนี้ก็มีตอ
อ๋อที่สารพาเข้ามามันมีตอใช่ไหมตรงนี้นะ
ที่ผมลงอ่ะ มีตอเมื่อนั้นขยง
ถึงว่าเนี่ย <laughs> ขยงบึ้มเลยถึงว่าเนี่ยโดนขยงตั้งไม่รู้กี่ตัวแล้วเมื่อกี้นะ
ขยงบึ้มเลย ใช่
เนี่ยถ้าเก็บขยงกลับได้กินจริงๆนะเมื่อกี้นะเกิน5
ผัดน้ำ
ตัวที่ผมพูดเลยนะจริงๆนะเมื่อกี้นะครับก็อ่ะโอเคนะครับน้ำมันเริ่มได้แล้วเดี๋ยวเสียเวลานะครับเพราะงั้นเดี๋ยว เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับติดตามคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปตกกุ้งวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเรามาตกเล่นฆ่าเวลากันสนุกๆนะครับแต่ผลที่ได้มันไม่สนุกเลยครับมันจริงจังมากนะผมบอกกันนะโคตรคุ้มผมบอกเลยนะครับอ่ะนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับคลิปต่อๆไปนะครับอาจจะไม่ติดกันนะเดี๋ยวจะไปตกปลาดุกกลางคืนให้ดูกันนะครับก็ฝากรอติดตามชมไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเนาะ
ไว้ก่อน
ไปย้ายหมายดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเข้าหมายปลาดุกดีกว่าไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับเราทั้งสองคนพี่น้องด้วยนะครับมิสเตอร์สัน fishing นะครับผม
น้องใหม่นี่ฝากน้องใหม่นะ
มิสเตอร์สัน fishing นะครับแล้วก็นะครับ Let's go Fishing Thailand ของเรานะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับล่าสุดน้องสันก็เปิดช่องใหม่อีกช่องเนาะ
ใช่
เป็นช่อง
กบสัน Channel
กบสัน Channel นะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะช่องน้องใหม่นะครับก็
KOB ครับแล้วก็ SAN
เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันทั้ง3ช่องเลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเค
โย่ โย่ กุ้งแม่น้ำ โอเค นั่น
ตัวใหญ่
ใหญ่นะโอ้ยดูขึ้น โอ้ยโอ้โห อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้โหมาอีกแล้วโอ
โอ้ มาอีกแล้วส้ลับกันขึ้นเลย
ย อุ้ยยังไงโอ้โห
มาอีกแล้ว
อลังการโอ้โหดู
ข้างในก็ขึ้นนะ
เกือบ10แล้วนะที่เห็นขึ้นเนี่ยนะข้างในก็ขึ้นนะหลุมในก็ขึ้นนะ
ใช่ใช่ เอาแล้ว
ดูดิดูหลุมโอ้โห